ขนลุก วงจรปิดจับภาพสุนัขเล่นกับใครที่มองไม่เห็น เชื่อเป็นยายที่เสียไปแล้ว ผู้สื่อข่าวจังหวัดระยอง ได้รับการเปิดเผยจากนายพีรวิทย์ศรีสุข อายุ 44 ปี หลังเกิดเรื่องราวขนลุกในบ้าน พร้อมนำคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพนาทีเจ้าโตโต้ สุนัขที่เลี้ยงไว้กำลังทำท่าเล่นสนุกเหมือนเล่นกับเจ้าของ แต่ในภาพไม่มีใครแม้แต่คนเดียว โดยนายพีรวิทย์เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านจำหน่ายน้ำแข็งแห่งหนึ่ง จะเห็นเจ้าโตโต้ สุนัขพันธุ์ชิสุทำท่ากำลังหยอกล้อกับเจ้าของ แต่ขณะนั้นในบ้านไม่มีใครสักคน ซึ่งเจ้าของที่เลี้ยงเจ้าโตโต้มานั้น เป็นคุณยายเจ้าของร้านน้ำแข็งที่เสียชีวิตไปแล้ว จึงเชื่อกันว่าเป็นเรื่องลี้ลับ อาจเป็นวิญญาณของคุณยายที่มาเล่นกับเจ้าโตโต้ สุนัขตัวโปรดก็เป็นได้